ก็บ่ซื้อติ
แม่น
บ่ได้มื้อว่านมื้อวันเขามื้อวันศีลนี่ล่ะนิมิตฝัน แต่มันที่เป็นจังไดก็ลองเบิ่งกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ลองฟังกันเบิ่งเนาะ
ค่ะ
มันก็บ่แน่นอนเนาะ <laughs> มันก็บอกว่าได้เนาะผู้ว่าอยู่บ้านนอกหรือผู้เขาออกอยู่บางกอกพุ่นน่ะจักวันที่จับขึ้นมาตัวใดก็ได้เลข10ตัวก็ได้ อืมเรียกบอกบอกกันไปกันนะแต่แล้วแต่พิจารณากันเอาซั่นล่ะแต่บ่อยากงมง่ายกับมันปานใดดอก ถ้าซุม
ปู
ซุมแม่ขาวเพิ่นพาแม่ขาวสวดมนต์แล้วก็แล้วสามทุ่มเนาะ
ครับ
นี่เลยมาจำกุดจำกุดแล้วก็เผลอหลับ หลับไปประมาณเที่ยงคืนนี่แหละก็เลยฝัน ฝันก็ฝันว่ายาวดอกแต่มันฝันเป็นโตนะนะแต่มันที่แม่นหรือบ่แม่นเนาะก็ลองกันเบิ่งเนาะก็ฟังกันเบิ่งฝันว่ามีผู้มามีผู้ชายผู้มาลองลองถามว่าท่านว่า อืม อายุเท่าใดเนาะปีนี้ว่าซั่นดอกว่าห่วยว่าซั่นดอกคือถามจังซี่เนาะว่าซั่นดอกคือถามอายุว่า
ปิดพัดลมก่อนได้บ่จ้า
หือ
ซั่นดอกว่า
ปิดพัดลมก่อนก็ได้มันเสียงดัง
เอา เออ
คือคือมาถามอายุว่าซั่นดอกว่า
ครับ
ก็เลยบอกเอ้ามันก็ห้าสิบกว่าแล้วตัวห้าสิบกว่าหกสิบแล้วว่าซั่นว่าถือว่าไปจังซี่ว่าซั่นดอกว่า
ครับผม
เอาเลยตะเดิดตื่นเลยตีสองครึ่งเลยไปสงน้ำก็เลยย่างจงกรมฮอดตีสี่เลยพาไม่ออกสวดมนต์นั่นนะ แค่นี้แหละนิมิตฝันเป็นโตยังสั่นแหละเลยบอกเขาว่าเอามันก็ห้าสิบหกสิบละตัวว่าซั่นดอกว่าห้าสิบกว่าหกสิบละตัวว่าซั่นดอกว่า
ห้าสิบกว่าหกสิบ
อืม
กว่าเท่าใดล่ะปู่
อืมมันก็ห้าสิบสามมันออกไปแล้ว
ห้าสิบสามออกไปแล้ว
อืม
ห้าสิบกว่าหกสิบก็หกศูนย์เลยล่ะค่ะ
อืมก็เลยมาคิดในใจว่าห้าสิบกว่าหกสิบมันถึงห้าหกศูนย์ตัวบ่คิดว่าซั่นดอก
โอ
นั่งคิดอยู่ผู้เดียว
ห้าหกศูนย์
้
ว่าซั่นดอกห้าสิบกว่าหกสิบนี่แม่ว่าซั่นดอกว่า
แม่นคือปูวายดีแล้วค่ะห้าหกศูนย์
อืม ก็เลย ก็เลยมานั่งคิดว่านี่ห้าหกศูนย์ตัวบ่ว่าซั่นดอกว่าว่าซั่นดอกมันคือมาเข้าใจปั๊บเลยว่าซั่นดอกว่า
เอาสั่งก็เฮาก็เขียนห้าหกศูนย์หน่อยผู้เพิ่นมาไก่เพิ่นไปตัดเนาะค่ะ
ตัดเลนเอาแล้ว
เพราะว่าบางคนเพิ่นก็สิว่าศูนย์ห้าห้าศูนย์ออกไปแล้ว
อืม
อืม
บางเที่ยมันก็บางเที่ยมันก็บ่แน่แต่มันก็ออกซ้ำกันกับนี่เห็นบ่งวดนั้นน่ะเจ็ดออกเจ็ดหนึ่งมาออกหนึ่งเจ็ดอีก
แมนค่ะ แมนค่ะ
เลขรถคันนี้ออกสองงวดงวดนั้นน่ะพญานาคงวดแรกมันออก
เขียนเลขนิมิตก่อนเขียนแยกมา
งวดแรกมันออกเจ็ดเจ็ดหนึ่งบัดงวดรุ่นมาพญานาคมันเลื้อยอยู่ใต้รถ มันออกหนึ่งเจ็ดอีกนะก็เลยบ่เอางวดนั้น
นิมิตบ่ปู่
บ่เนียนอีหลีที่ว่าพญานาคมันเลื้อยใต้นะรถเพียงแต่ก่อนเป็นกุดสูงจอดไว้นี่
เรียนงวดแหม
ออกเรียงงวด
ออกแค่เขาออกเก็ตหนึง
ช่วงนั้นพอไอ้ช่วงนั้นพอสวัยมาตัว สมัยมาถ่ายเอาวิดีโอตรงนั้นแล้วเพิ่นพากันได้บ่ได้ก็บ่ได้ก็
ตั้งแต่ออกสามตัวก็บ่ได้
งวดนี้บ่ฝันเกี่ยวกับรถตัวปู
บัดมันสิบ่ได้
บ่บ่ฝันบ่ฝันเกี่ยว
มีแต่ฝัน
แต่ว่า มีแต่นิมิตฝันแค่นั้นล่ะ
มีแต่นิมิตแค่นั้นล่ะติครับ
อืม แล้วก็โยมแม่โยมแม่ของย่างแม่ของย่าร่องร่างของย่าร่องเพิ่นฝันว่าหยังก็มือมาจำศีลมันฝันว่ามีไก่แม่หนึ่งเพิ่นนอนอยู่ในศาลาอืมไก่แม่หนึ่งย่างเกียโลกขึ้นหนึ่งข้างหลังตัวหนึงว่าซั่นว่าย่างไปว่าซั่นแล้วเว้าให้ฟังย่างก็ไปศาลาเอาว่าซั่นว่าตีว่าจังไดล่ะโยมแม่ว่าจักแล้วว่าซั่นว่า
แต่ของปูนี่ ปูนิมนต์ทวนความฝันให้ฟังอีกอีกนะครับผม
ฝันสวดมนต์แล้วแล้วหรือมานอน นอนก็เผลอหลับไปนั่นแหละหลับแล้วมีผู้มาห้องว่าเป็นเสียงผู้ชายแต่ว่าบ่เห็นตัวดอก
ครับผม
ได้ยินแต่เสียง นี่เราฝันอายุอายุเท่าใดน้อว่าซั่นว่าไม่มันก็ห้าสิบกว่าแล้วตัวห้าสิบกว่าหกสิบแล้วตัวว่าซั่นดอกว่าเอ้าว่าซั่นดอกก็เลยสะเดือดตื่น
มันก็ที่ห้าหกศูนย์คือว่าเนาะปูเนาะ
ตื่น ตื่นบัดนี้ก็เลยตีสองครึ่งสงน้ำตีสามไม่ย่างจงกรมที่สี่แล้วเข้าไปสวดมนต์มันเลยมาคิดเนาะมันที่พอห้าหกศูนย์ว่าว่าซั่นเนาะห้าสิบกว่าหกห้าสิบกว่าหกสิบแล้วแม่ว่าซั่นว่าระว่างสิเนาะมันที่พอห้าหกศูนย์บ่
ครับ โอ้แต่ว่าแม่นความปูว่าแล้วเนาะห้าหกศูนย์นี่งาม
มันถือห้าหกศูนย์นะว่าซั่นเนาะห้าสิบกว่าหกสิบนี่ว่าซั่นดอกว่าอืมก็เลยคิดว่าได้ใจว่าสิเอาตัวนี้แหละว่าซั่นดอกว่าแต่ว่าสิลองเบิ่งตัวนี้แหละห้าศูนย์
อันนี้ อันนี้เป็นเลขนิมิตเนาะค่ะปู
เลขเลขเลขนิมิต เลขนิมิตฝันว่าเพิ่นมาถามว่าจังซั่นถามอายุ
แต่กับบ่แน่เด้ครับ ให้ FC เพิ่นเบิ่งนำหกกับเก้าให้ค่ากลับหัวขึ้นสิเป็น
แมน
ห้าเก้าศูนย์เพิ่นสิ
ที่เป็นเก้าศูนย์คือโยมแม่เพิ่นฝันที่ว่าไก่ไก่ลูกเกียร์หลังอยู่ตัวนึงก็ได้นะเก้าศูนย์เก้าศูนย์
อ๋อ ค่ะ
ให้กลับหัวเอาเนาะ
หกกับหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ค่ะ
อืม
หกกับเก้ามันกลับได้
บางทีก็จะเป็นห้าเก้าศูนย์ก็ได้มันหกเก้าศูนย์นะแต่มันมาชุดนี้
ค่ะ
เพราะมันเคยเป็น
เขียนลงนะ
ก็คือให้ระวังห้าหก
ห้าเก้าศูนย์
ห้าหกศูนย์แล้วก็ห้าเก้าศูนย์ระวังไว้เนาะค่ะ
อืม
ระวังห้าเก้าศูนย์
มันกลับหัวได้
แม่นระวัง
เคยเทียนึงเคยซื้อหกเทียนึงซื้อคือซื้อเคยซื้อไอ้อิหยังก็หกหกเจ็ดแต่ละวันนี้มันออกเก้าเจ็ด <laughs> หกเจ็ดเจ็ดโตไปบ่
เป็นหกเจ็ดมันออกเก้าเจ็ดติปู
มันออกเก้าเจ็ดหลายเทียแล้วเลขหกเจ็ดนี่ก็มีแค่นั้นละนิดมิดฝัน
ครับอันนี้ก็เลขนิมิตเนาะปูเนาะ
อืมแต่โยมแม่เพิ่นฝันว่าไก่น้อย
ปูนาน้ำชุ่ม
เห็นไก่แม่โยมแม่เพิ่นฝันอยู่ในศาลาฝันเห็นไก่น้อยแม่นึงลูกขี่หลังไปโตนึงว่าซั่นว่าย่างไปว่าซั่นว่าอ๋อมีแต่ผู้ฝันดีแท้มาวัดจำศีลว่าซั่นดอกว่า
อันนี้ปูนิมิตขึ้นวันพระอันบ่ปูนะครับ
อ่า คือคือมันพระละสวดมนต์แล้วนะอ่าพระที่แล้วนี่แหละนี่คือนิมิตนี่แหละ
ขึ้นวันพระที่แล้วนะครับ
ให้เราลงในเราของข้าว
ครับ
เป็นเลขน้ำมนต์ที่ทำไว้มันก็แล้วแต่ที่พี่เบิ่งกันเอา มัน
ป้าโถ
มันงามอยู่
เขาก็ล่างเลยหั่นน่ะ
แต่มันก็ติคล้ายๆกันให้ละตีถ้าตีเป็นหกศูนย์ก็ได้หกเจ็ดก็ได้นะเลข
นอนคักนอนแน่เว้ย
ครับ
เลขน้ำมนต์
มาทางในบ้านออกมา
โอ้มันเห็นกัน
มาคนละนั่น
เอา
น้อย อาจารย์น้อยคือเห็นเลขดีแท้กันถือสิบ่ได้ให้ผ้าไปน้ำตลอดว่ะ
อืม ว่าแน่เด้ วัดวัดนี่มักเด็กน้อยเด้ ปู่เพิ่นมักเด็กน้อยเด้วัดนี้
อ๋อจ้ะ
อันนี้เป็นเลขน้ำตาเทียนเนาะค่ะ
โอ้เพิ่นมักเด็กหน่อยติปู่
ที่เพิ่นเฮ็ด
อาบอก
ก่อนวันพระเมื่อกี้เนาะค่ะ
เห็นตัวไหนลูกบอกแล้ว
ปู่ขาวเพิ่นมักเด็กน้อยเด้
ตัวไหนนะลูก เห็นเลขสี่สี่ตัวเดียวเหรอ
ได้แล้วศูนย์
นะคะเพิ่นฮักเด็กน้อยว่าซั่นค่ะ
ลูกบอลลูกแรกได้ศูนย์
น้องน้องก็เลยจับเอ่อลูกบอลได้เลขศูนย์เนาะตัวแรก
ขอห้าน้อยว่าซั่นค่ะ อันนี้ห้าน้อยนะคะ เอาใส่เอาใส่ในไหลูก
อ่ะคนอีกลูกคนอีกคนคนคนแล้วก็
คนดีๆลูก
ตั้งใจจับเลยกันกันนะ
เอา
เอามาโชว์ให้กล้อง
ยังศูนย์
เลข
ดู
แล้วโชว์อีกศูนย์อีก
ศูนย์อีกเหรอ
อ้าวทำไมมีแต่ศูนย์น่ะ
บ่แน่เนาะกับอาจจะเป่าศูนย์ศูนย์
บ่แน่บ่แน่ค่ะ
เอาหมุนมาทางนี้หน่อยลูก
อีกลูกหนึ่งขอสามตัว
โอเค ได้ได้ศูนย์สองตัวแล้วครับ
เอาใหม่อธิษฐานอีกลูกขอห้าน้อยเด้อ
ตั้งใจอธิษฐานขอปู่
ฮานอยวันนี้เด้อครับพี่
ได้
ไปคน
น้องครับ
ค่า
คน
จับตัวอื่นเนี่ยอย่าเป็นศูนย์อีกเด้อ
กับข้าว แล้วค่าบ้านศูนย์ศูนย์ศูนย์สิว่างไหน
ตองศูนย์
บ่เอาที่หงายท้องตุ้มเลย
เอากับจุด อยู่ที่เพิ่นให้เอาสี่มัน
อ๋อ
อ้าวศูนย์ศูนย์สี่
มันเห็นอยู่ตรงนั้นเลยสันเพิ่นว่า
เหมือนเห็นอยู่ตรงนั้นเลย โอ้
เหมือนกับที่เห็นอยู่ต้นไม้ใช่ไหมลูก
ศูนย์สี่
น่านน่านศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่ก็ไม่แน่นะคะ
เลขรถไอ้เก๋นี่
ก่อนน้องสิมาจับเนาะน้องก็เห็นอยู่ต้นไม้เนาะค่ะเลขสี่
โอ้สวย ครับ
วนอยู่นี่แหล้ว
เอาคืนให้หลวงหลวงปู่
ศูนย์ศูนย์สี่ฮานอยวันนี้
ศูนย์ศูนย์สี่ค่ะก็สำหรับเนาะคะปูนาน้ำชุ่มเนาะคะนิมิตฝันเพิ่นกตีได้ให้ได้ห้าหกศูนย์เนาะค่ะเดี๋ยวเพิ่นบอกให้ระวังหาเก้าศูนย์เนาะค่ะสำหรับสูตรเลขคำนวณนะคะหลักสิบเนาะคะหลักสิบก็มีหกเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะเด่นที่หลักเก้าเนาะค่ะ หลักหกก็มีหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้านะคะ หลักเจ็ดก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเนาะค่ะ หลักแปดก็มีแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าค่ะ หลักเก้าก็มีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็วงกลมให้เก้าหนึ่งกับเก้าสองแล้วก็เจ็ดสามนะคะ เลขวิ่งก็วิ่งเก้าได้เลยเนาะค่ะ เพราะว่าหลักเก้าเด่นเนาะค่ะ แล้วก็เลขน้ำตาเทียนนะคะ ขันน้ำมนต์นะคะ เลขน้ำตาเทียนเพิ่นเฮ็ดอ่าในวันโกนเนาะค่ะก่อนวันพระที่ผ่านมานี่เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ตีได้หกเจ็ดหกสามแล้วก็เก้าศูนย์นะคะพระอาจารย์มักเป็นพิเศษก็คือหกเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะสำหรับผู้ใดมักกระจัดเนาะค่ะขัดกระพานค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะศูนย์หาก็มีในสูตรเนาะค่ะ แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นบ่ได้วงกลมให้ซื่อๆเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังนะคะ ถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านถูกหวยรวยเงินทองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเฮงๆปังๆ ในวันที่หนึ่งสิงหาคม 2565 นี้เนาะค่ะ ถ่ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ